ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีรับมอบเหรียญพระราชทาน วันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกานายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีรับมอบเหรียญพระราชทานพร้อมนำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณอ่านสารของนายกรัฐมนตรี สารกองค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สารของปลัดกระทรวงมหาดไทยสารของอธิบดีกรมการปกครองเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์ปลัดจังหวัดพะเยานายนิกรยกจายนายอำเภอเมืองพะเยาหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมพิธีโดยจัดกิจกรรมขึ้นพร้อมกับทุกจังหวัดทั่วประเทศ วันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านวันที่เราเชิดชูเกียรตินักปกครองท้องถิ่นซึ่งในปีมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาและในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีคนของราชาหลักฐานของแผ่นดินกระทรวงมหาดไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตต่อจัดทำเหรียญพระราชทานแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เป็นสิริมงคลซึ่งถือเป็นเกียรติอันสูงส่ง เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นวันที่ได้มีการจัดตั้งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ ห้า โดยทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสนาบดี กระทรวงมหาดไทยคนแรกทดลองจัดระเบียบการปกครองระดับตำบลหมู่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกณ อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านและเป็นการเน้นให้เห็นความสำคัญของกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญยิ่งในการปฏิบัติภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ทางราชการจึงกำหนดให้วันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกองกำลังผาเมือง โดยพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกกิดากร จันทรารองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเดินทางเข้าตรวจพื้นที่เกิดเหตุร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งชี้แจงข้อมูลให้กับสื่อมวลชนบริเวณพื้นที่เกิดเหตุกรณีเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีกองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการทำการเฝ้าตรวจและได้ปะทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียง ยาเสพติดบริเวณช่องทางบ้านผามีเจ็ดบ้านผามีหมู่หกตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายผลการปฏิบัติฝ่ายเจ้าหน้าที่ปลอดภัยสามารถตรวจยึดเป้กระสอบดัดแปลงภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวนสามเป้เป้ละ สองแสน เม็ดรวมทั้งสิ้น หกแสน เม็ดและยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเฮโรอีนจำนวนสองเป้เป้ละสิบสองถุงน้ำหนักถุงละประมาณสี่ร้อยกรัมรวมน้ำหนักทั้งสิ้นประมาณ เก้าจุดหก กิโลกรัม ไม่พบกลุ่มขบวนการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหากยาเสพติดจำนวนนี้หลุดเข้าไปในพื้นที่ตอนในของประเทศ จะมีมูลค่าสูงถึง เก้าสิบเก้าล้านหกแสน บาท ปัจจุบันหน่วยได้นำของกลางส่งสถานีตำรวจภูธรแม่สายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน